สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรายการเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางทุกๆท่านเจ้า เจ้านี้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันจันทร์ที่ สิบ เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตรงกับแฮมห้าค่ำเดือนยี่นะเจ้า ก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะเจ้า งานยี่เป็งของตำบลบ้านกลางเฮาก็เสร็จสิ้นลงไปโดยสมบูรณ์นะเจ้า ก็ทั้งสามวันนะเจ้า สี่ ห้า และหก กิจกรรมต่างๆนะเจ้า ทั้งช่วงเช้าช่วงมะค่ำนะเจ้า พี่น้องประชาชนก็มาแอ่วกันค่อนข้างที่จะ นักนะเจ้า นักเลยทีเดียว ที่ว่านักนะเจ้าก็คือ อ่า พ่อค้าแม่ค้านะเจ้า เปิ้นก็มีเสียงสะท้อนมาว่า โอ้ ขายของดี ขายของม่วนเอ้นะเจ้า ใครอยากให้เทศบาลจัดกิจกรรมเนี่ยนะเจ้า อย่างอี้ คือ เป็นประจำเนาะ จะได้ค้าขายกันม่วน เศรษฐกิจก็ดีขึ้นนะเจ้า ในช่วงของ เอ่อ เทศกาลนะเจ้า ก็ในเรื่องของข้อผิดพลาด เรื่องของ เอ่อ สิ่งที่อาจจะบ่ถูกอกถูกใจหลายๆท่านนะเจ้า ก็รับไว้นะเจ้า ทางเทศบาลก็รับไว้ แล้วก็จะได้มีการปรับปรุงนะเจ้า เพื่อให้ การทำงานหรือว่าการจัดงานให้ตรงใจนะเจ้า ให้โดนใจกับพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เนาะ ถ้าหากว่าเราจะเอาความคิดเห็นของทั้งหมดมาแล้วก็จัดตามความคิดเห็นของทุกๆท่าน มันก็อาจจะเป็นไปได้ยากสำหรับงานที่จะเกิดขึ้น แต่เราก็รับฟังเสียงส่วนใหญ่ว่านะเจ้าว่า ถ้าหากว่าชื่นชอบนะเจ้า แล้วก็อยากให้ทางเทศบาลได้ อ่า จัดกิจกรรมอะหยังที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วย อ่า ส่งเสริมในเรื่องของสินค้านะเจ้าของทางชุมชนนะเจ้า ก็สามารถที่จะ อ่า แจ้งมานะเจ้า แจ้งผ่านช่องทางไหนได้นะเจ้า ก็หลักๆเนาะ อาจจะเป็นช่องทางทางสื่อออนไลน์นะเจ้า อ่า ในอินบ็อกซ์ของเพจ Facebook ของเทศบาลก็ได้ หรือแจ้งมา เป็นใน อ่า ไลน์ โอ เอ ก็ได้นะ ทุกช่องทาง เบลมีก็ได้ ทัฟฟี่ฟองดูก็ได้นะเจ้า ได้หมดนะเจ้า เราจะได้รวบรวมนำมาแล้วก็เสนอทางผู้บริหารนะเจ้า ได้รับทราบกันนะเจ้า ก็งานนี้ถ้ามีอะหยังขาดตกบกพร่องไป สิ่งไหนที่ผิดพลาดไปก็ต้องขอสุมาอภัยตวยนะเจ้า ปีหน้าในเรื่องของงานยี่เป็งก็เดี๋ยวเราก็คงมาติดตามข่าวสารกันต่อว่ารูปแบบการจัดงานปีหน้าจะเป็นจะบะ อ่า จะเป็นจะใดนะเจ้า แล้วก็ฝากติดตามข่าวสารของเทศบาล ตลอดนะเจ้า ตลอดทุกๆช่วงตวยนะเจ้า และสำหรับข่าวสารของทางเทศบาลในเจ้าวันจันทร์นี้นะเจ้า มีอะหยังเกิดขึ้นพ่องนะเจ้า ก็ อ่า ขออนุญาตเอาเรื่องของโครงการก่อสร้างนะเจ้า ในชุมชนในหมู่บ้านนะเจ้า เอามาประชาสัมพันธ์กันนะเจ้า มีอยู่สี่โครงการด้วยกันนะเจ้าสำหรับโครงการก่อสร้าง ซึ่งตอนนี้ก็ได้ดำเนินการไปแล้วพ่องนะเจ้าบางจุด กำลังดำเนินการไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางจุดดำเนินการไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเจ้า มาดูโครงการที่ดำเนินการไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเจ้า ก็มีโครงการก่อสร้างถนนคสลนะเจ้า ที่ บริเวณซอยหอพักสุพิมลฝ้ายคำแลนหมู่ที่แปดนะเจ้า อันนี้ระยะทาง เดี๋ยวขอดูอนุญาตดูก่อนนะเจ้า ความยาวอยู่ที่สองร้อยแปดเมตรนะเจ้า อันนี้ความยาวที่บริเวณถนน ซอยหอพักสุพิมลนะเจ้า บ้านฝ้ายคำแลนหมู่ที่แปดนะเจ้า ก็ราคาการก่อสร้างนะเจ้าอยู่ที่หกแสนสองนะเจ้า หกแสนสองหมื่นแปดพันบาทนะเจ้า อันนี้ผู้รับจ้างเปิ้นได้ดำเนินการไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเจ้า ส่วนโครงการต่อมาที่ดำเนินการไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโครงการก่อสร้างเสริมผิวแอสฟัลติกคอนกรีตนะเจ้า อันนี้อยู่ที่ อ่า สามแยกบ้านแม่จันดีนะเจ้า อันนี้เป็น เป็นการปรับปรุงรางระบายน้ำตัวนะเจ้า บริเวณสายทางบ้านกลางไปบ่อขยะ ตั้งแต่สามแยกบ้านแม่จันดีถึงสะพานเชื่อมทางไปบ้านสีชุมนะเจ้า อันนี้ราคาก่อสร้างอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะเจ้า ใช้งบประมาณก็ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวสำหรับเส้นทางดังกล่าวนะเจ้า ก็คิดว่าถ้าแล้วเสร็จก็คงจะเป็นแหมเส้นทางหนึ่งที่พี่น้องทางบ้านสีชุมก็จะใช้สัญจรนะเจ้า เพื่อออกมาทางบ้านกลางนะเจ้า อันนี้ผู้รับจ้างเปิ้นได้ดำเนินการไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเจ้า ลักษณะของ ถนนก็จะกว้าง อ่า สาม สามจุดห้า เมตรถึง สี่ เมตรนะเจ้า ยาวหนึ่ง อ่า หนึ่งกิโลนะเจ้า ประมาณ หนึ่งกิโลได้นะเจ้า แล้วก็มีรางระบายน้ำตัวนะเจ้า เอ่อ สำหรับโครงการที่สามที่ได้ดำเนินการไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโครงการก่อสร้างสระว่ายน้ำนะจ๊ะ สระว่ายน้ำนี่อยู่ในบริเวณโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านกลางนะจ๊ะ งบประมาณของการก่อสร้างสระว่ายน้ำอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ ผู้รับจ้างเปิ้นเซ็นสัญญาไป ก็เริ่มดำเนินการนะจ๊ะ ไป อ่าพ่องแล้วนะจ๊ะ ก็คือสัญญาเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหา แล้วก็จะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบธันวาคมนะจ๊ะ ในส่วนของ โครงการที่สี่นะจ๊ะ ที่ดำเนินการไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโครงการ ปรับปรุงถนนโดยการขยายไหล่ต่างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะจ๊ะ อันนี้อยู่ที่ อ่า บริเวณถนนทางไปบ่อขยะนะจ๊ะ ของเทศ เอ่อ ตังบ้านสีชุม อันนี้จากตังบ้านสีชุมมานะจ๊ะ แล้วก็มีการวางท่อระบายน้ำตัวนะจ๊ะ ระยะทางนะจ๊ะ ระยะทางของ อ่า ถนนที่เป็นการขยายไหลตางนี่อยู่ที่ประมาณห้าร้อยเมตรนะเจ้า ก็งบประมาณอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะเจ้า อันนี้กำลังดำเนินการอยู่ ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางนะเจ้า ก็ในโครงการก่อสร้างบางเส้นทางที่ถ้าหากว่าถนนมันคับแคบนะเจ้า ก็อำนวยความสะดวกให้ทางผู้รับจ้างเปิ้นได้ดำเนินการให้แล้วเสร็จไวๆก็คืออาจจะต้องหลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นนะเจ้า อันนี้ก็ ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับโครงการก่อสร้างของทางเทศบาลนะเจ้าที่ได้ดำเนินการนะเจ้าในชุมชนนะเจ้ามีสามโครงการแล้วก็มีโครงการสระว่ายน้ำที่ ได้ดำเนินการแปลงนะเจ้าแปลงให้กับเผื่อว่าแหมน้อยน้องๆเราจะได้ มีสระว่ายน้ำเอาไว้เล่นนะเจ้าไว้เล่นไว้ออกกำลังกายเอาไว้มาฝึกทักษะการว่ายน้ำเนี่ยนะจ๊ะบ่แน่ว่าหลังจากนี้เราอาจจะมีนักว่ายน้ำทีมชาติหรือว่านักว่ายน้ำของจังหวัดลำพูนก็ได้ที่เป็นลูกหลานของคนบ้านกลางเรานะเจ้าเรื่องของทักษะการว่ายน้ำนี่ถือว่าเป็นสำ เป็นสิ่งสำคัญนะจ๊ะที่เราจะต้องฝึกให้น้องๆนั้นมีทักษะนะจ๊ะในการช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ไปช่วยเหลือผู้ผู้อื่นนะจ๊ะเรื่องของ ละอ่อนที่เสียชีวิต จากการจมน้ำนะจ๊ะก็ปีหนึ่งก็มีค่อนข้างหนักซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ บ่น่าจะสูญเสียถ้าหากว่าเรามีการสร้างทักษะนะจ๊ะมีการอบรมให้ทักษะความรู้ในเรื่องของการว่ายน้ำให้กับน้องๆเราก็จะลดในเรื่องของความสูญเสียตรงนี้ได้นะจ๊ะอันนี้เทศบาลเราก็เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าวแล้วก็สระว่ายน้ำนี้ก็ถือว่าเป็นสระว่ายน้ำที่มีความยาวบ่น้อยกว่าสิบห้าเมตรนะจ๊ะอาจจะบ่ใช่เป็นสระใหญ่นักแต่ก็จะเป็นสระที่อยู่ใน โรงเรียนของเรานะจ๊ะเพื่อให้น้องๆของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านกลางของเราได้มีวิชาเอ่อได้มีทักษะในเรื่องของ การว่ายน้ำนะเจ้า มาถึงข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นๆกันพ้องมีข่าวอันอย่างที่น่าสนใจนะเจ้า เอ่อมีข่าว ประชาสัมพันธ์จากสถาบันการอาชีวศึกษาภาคเหนือนะจ๊ะอันนี้อยู่ที่ตำบลยี่หว่าอำเภอสันป่าตองนะเจ้า เปิ้นเปิดหลักสูตรนวดแผนไทยหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะเจ้า ท่านใดสนใจนะเจ้าสามารถไป สมัครได้นะเจ้า ค่าลงทะเบียน สี่พัน บาทนะเจ้าสำหรับหลักสูตรดังกล่าวนะเจ้า สามารถติดต่อสอบถามนะเจ้าสอบถามได้ที่ สถาบันการอาชีวศึกษาภาคเหนือหนึ่งนะเจ้าอยู่ที่สันป่าตองหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง หก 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 สามนะเจ้า มี เรื่องของเอกสารหลักฐานการสมัครการลงทะเบียน เอ่อแล้วก็เปิ้นมีสองรุ่นนะเจ้ามีสองรุ่นด้วยกันรุ่นที่หนึ่งก็จะอบรมระหว่างวันที่สิบห้าพฤศจิกายนถึงวันที่เก้าธันวาคมแล้วก็รุ่นที่สองนะเจ้าจะอบรมระหว่างวันที่สิบห้าธันวาคมถึงวันที่แปดมกราคมปีหน้านะเจ้าคุณสมบัติก็เป็นคนสัญชาติไทยอายุสิบแปดปีขึ้นไปสำเร็จการศึกษาบ่ต่ำกว่าการศึกษาภาคบังคับนะเจ้า ก็คือ การศึกษามสาม มหกนะเจ้า แล้วก็เป็นคนมีสุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงนะเจ้า ก็อันนี้ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ได้รับการรับรองโดยกระทรวงสาธารณสุขและก็กระทรวงศึกษาธิการ ผู้ผ่านการฝึกอบรมสามารถขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบการในสถานประกอบการได้นะเจ้า เรื่องของหลักสูตรนวดไทยนะเจ้า สำหรับข่าวสารนะเจ้าจากทาง จากทางตำรวจนะเจ้า ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ในเรื่องของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเจ้า โดยได้มีการเริ่มบังคับใช้ไปเมื่อวันที่แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะเจ้า สำหรับการห้ามนะเจ้า การห้ามขาย แล้วก็การนั่งดื่มในร้านนะเจ้า ที่หากว่า ไปฝ่าฝืนก็จะมีความผิดเนี่ยนะเจ้า โดยพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะเจ้า ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิ้นห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ขาย หรือให้บริการเพื่อการค้าในเวลาห้ามขายนะเจ้า เอ่อ เปิ้นมีห้วงเวลาฮื้อนะเจ้า ฮื้อนักดื่มนะเจ้า หรือคนที่จะไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้อยู่สองช่วงก็คือ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะเจ้า ก็คือฮื้อดื่มได้เฉพาะเวลาที่ขายนะเจ้า สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง แล้วก็ห้าโมงแลงถึงเที่ยงคืนตะอั้นนะเจ้า ถ้าหากว่าฝ่าฝืนมี ความผิดโทษปรับ บ่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะเจ้า อันนี้เป็นพรบที่บังคับใช้นะเจ้า เมื่อวันที่ แปดนะเจ้า เมื่อวันที่แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะเจ้า ดังนั้นท่านศึกษาให้ดีนะเจ้า สำหรับเรื่องของข้อกฎหมายสำหรับท่านที่ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะเจ้า ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะ แล้วก็ ใน ในส่วนของ พระราชบัญญัติดังกล่าวนะเจ้า ก็เปิ่นประกาศใช้แล้วนะเจ้า อันนี้ก็ฝากกับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าท่านที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้รับทราบโดยสำหรับข้อกฎหมายดังกล่าวนะเจ้า นะเจ้า วันนี้ อู้เอยนะเจ้ากันมาได้เวลาพอสมควรนะเจ้า ต้องขออนุญาต ยุติการส่งกระจายเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางไปด้วยเวลาเพียงแต่อี้นะเจ้า มาปะกันได้ใหม่ในวันพุธหลังเคารพธงชาติ แปดโมงเช้า วันนี้ข้าเจ้าพิมพกาต้นแก้วทำหน้าที่ผู้ประกาศต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง วันนี้ลาไปละเจ้า สวัสดีเจ้า